สิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ ZTE Axon 30 5G มือถือกล้องใต้จอรุ่นล่าสุดที่มีรายชื่อผ่านกสทช.เตรียมที่จะเปิดตัวในไทยเร็วๆนี้ ส่วนจะมีสเปคแล้วก็จะมีอะไรที่เราควรที่จะรู้ก่อนซื้อมือถือรุ่นนี้กันบ้าง เอาเป็นว่าไปรับชมในคลิปวันนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ กับผม Dream m u l i Up Let's go โดย ZTE Axon 30 5G นะครับก็มีรายชื่อที่ผ่านการรับรองกสทช.ในไทยแล้ว แล้วก็เตรียมที่จะเปิดตัวและก็จำหน่ายเร็วๆนี้นั่นเอง ซึ่งในด้านของการดีไซน์นะครับรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นการไล่เฉดสีนะฮะแล้วก็จะมีตัวอักษรนะครับสลักไว้ว่า Axon นั่นเอง ส่วนในด้านของกล้องหลังนะครับก็จะวางไว้บนฐานตามสไตล์ที่เราคุ้นเคยกัน แต่ว่าในด้านของเซ็นเซอร์กล้องหลังครับอาจจะดูใหญ่ขึ้นเป็นพิเศษก็ได้นะครับซึ่งการดีไซน์เนี่ยก็จะแปลกใหม่อย่างที่เราอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนนั่นเอง ในด้านของสีฝาหลังนะครับตัวนี้ก็จะมีสีให้เลือกทั้งหมด สอง สีด้วยกันนะครับสีแรกก็จะเป็นสีดำนะครับสีถัดมาก็จะเป็นสี aqua นั่นเองนะครับหรือว่าจะเป็นสีออกแนว bright ๆนิดหนึ่งนะส่วนในด้านของการดีไซน์หน้าจอครับอย่างที่บอกไปนะครับรุ่นนี้เนี่ยเป็นมือถือกล้องใต้จอนะครับรุ่นล่าสุดเลยก็ว่าได้ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ZTE เนี่ยเขาก็เคยทำมือถือกล้องใต้จอมาก่อนนะครับก็คือเจ้าตัว Axon ยี่สิบนะครับหรือว่า gen ก่อนหน้านี้นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าตัว Axon 30 นะครับ gen นี้เนี่ยจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะมาดูในด้านของสเปคกันดีกว่านะครับโดยรุ่นนี้ก็จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดเก้าสอง นิ้ว ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างที่จะขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะครับความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus ครับเลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น AMOLED ค่า refresh rate หน้าจอครับให้มาสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วยกัน และยังครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass อีกด้วยนะครับในด้านของหน้าจอเนี่ยผมมองว่าก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของ panel หน้าจอ หรือจะเป็นค่า refresh rate หน้าจอครับตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับใน rate ราคานี้ และตัวนี้ครับยังรองรับขอบเขตของสีได้ที่ หนึ่ง billion colors นะครับหรือว่า หนึ่งพัน ล้านสีนั่นเอง ขอบเขตของสีครับจะอยู่ที่รองรับมาตรฐานครับ ดี ซี ไอ พี สาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรองรับ เอช ดี อาร์ เท็น plus และให้ค่า touch sampling ครับมาสูงถึง สามร้อยหกสิบ เฮิร์ตซ์อีกด้วยนะในด้านของหน้าจอครับผมถือว่ารุ่นนี้เนี่ยโอ้โหสมเหตุสมผลแล้วก็สมราคามากๆเลยนะครับน้ำหนักตัวเครื่องครับตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กรัมนะครับถ้าเทียบกับขนาดหน้าจอเนี่ยก็ถือว่ากลางๆนะครับไม่ได้หนักจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้เบาจนเกินไปนะครับถ้าใส่ซิมครับตัวนี้จะเป็นแบบ Dual Slot นะครับสามารถใส่ได้สองซิมการ์ดหรือจะเลือกใส่เป็นหนึ่งซิมการ์ดแล้วก็อีกหนึ่งช่องเนี่ยใส่เป็น Micro เอส ดี card ก็ได้นะครับระบบรักษาความปลอดภัยครับรุ่นนี้ก็จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอครับแล้วก็ระบบจดจำใบหน้า ในด้านการทำงานครับรุ่นนี้ก็จะรันด้วย Android สิบเอ็ด นะครับครอบทับด้วย MyOS เวอร์ชันสิบเอ็ด ซี พี ยู ครับเลือกใช้เป็น Qualcomm Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ 5G Octa Core ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู ครับตัวนี้เลือกใช้เป็น Adreno หกห้าศูนย์ ซึ่ง ซี พี ยู ตัวนี้ครับก็ถือว่าเป็นตัวรองท็อปเลยก็ว่าได้นะครับจากค่าย Qualcomm นั่นเอง ซึ่งตอนนี้ครับตัวที่แรงที่สุดเนี่ยก็จะเป็นตัว Snapdragon แปด ดแปดแปด นะครับหรือจะเป็นเจ้าตัว แปดแปดแปด plus นั่นเอง ซึ่งจริงๆนะครับผมมองว่าเจ้าตัว แปดเจ็ดศูนย์ เนี่ยประสิทธิภาพของมันก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ารุ่นพี่ของเขาเลยนะครับถึงแม้ว่าเจ้าตัว แปดเจ็ดศูนย์ ตัวนี้ครับจะสร้างมาบนสถาปัตยกรรม เจ็ด นาโนเมตร แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าใน rate ราคานี้เนี่ย ซี พี ยู ตัวนี้ถือว่าคุ้มมากๆแล้วนะครับถ้าเกิดว่าจะเอาไปใช้งานทั่วไปเนี่ยผมบอกได้เลยว่าไหลลื่นหายห่วงแน่นอน แล้วก็ใครที่ชอบเล่นเกมเนี่ยตัวนี้ก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกัน และยังรองรับเครือข่าย ห้าจี อีกต่างหากนะครับมาดูในด้านของเรื่องกล้องกันดีกว่าครับโดยรุ่นนี้เนี่ยก็จะให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะครับเป็น Quad Camera ตัว Camera ครับจะอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด ครับเป็นกล้องเลนส์วายโดยเลนส์ตัวนี้นะครับจะเลือกใช้เป็นเลนส์ของ Sony ไอ เอฟ เอ็กซ์ หกแปดสอง นั่นเองบวกด้วยกับเลนส์ Ultra Wide ครับ แปด ล้านพิกเซลเลนส์ macro ห้า ล้านพิกเซลครับแล้วก็เลนส์ Depth Sensor อีก สอง ล้านพิกเซลด้วยกัน สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดกล้องหลังได้ที่ โฟร์ เค หกสิบ frame rate เลยนะครับและยังรองรับนะครับการถ่ายวิดีโอแบบ สิบ บิตอีกด้วย โดยมือถือใน rate ราคานี้ครับได้ สี่ เลนส์มาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับแต่อย่าลืมว่าตัวนี้ถ่ายวิดีโอกล้องหลังได้ โฟร์ เค หกสิบ frame rate แถมยังถ่ายได้เป็น สิบ บิตอีกด้วย อย่าลืมนะครับว่าความคุ้มค่านี้เนี่ยโอ้โหใครที่เป็นสายวิดีโอเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับส่วนในด้านของกล้องหน้าครับอย่างที่บอกไปว่าตัวนี้เนี่ยกล้องหน้านะครับเป็นแบบใต้หน้าจอนั่นเอง ซึ่งก็จะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดห้า ครับเป็นกล้องเลนส์วายสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นั่นเอง ซึ่งเอาจริงๆนะครับส่วนตัวผมมองว่าเจ้าตัวกล้องใต้จอเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ แต่ว่าเราก็ต้องมาดูว่าการใช้งานจริงๆเนี่ยกล้องใต้จอตัวนี้เนี่ยจะใช้งานได้ดีแค่ไหนนะครับคือไม่ว่าจะเป็นในด้านของการถ่ายนะครับกล้องหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นความมัวของกล้องนะครับหรือว่าจะเป็นความมัวของหน้าจอเนี่ยมันมีผลต่อภาพที่ถ่ายออกมาหรือเปล่าเราก็ต้องมารอดูกันอีกทีนึงเพราะว่าผมก็ไม่สามารถการันตีได้ว่าเฮ้ยกล้องใต้จอตัวนี้เนี่ยมันจะใช้งานได้จริงแล้วมันจะดีจริงหรือเปล่านะครับซึ่งก็ต้องรอดูการใช้งานจริง ๆ ของมือถือเครื่องนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับในด้านของการรองรับต่างๆครับรุ่นนี้ก็มีมาให้ครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi หก ครับ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง จี พี เอส เอ็น เอฟ ซี มีมาให้ครบเลยนะครับพอร์ตการเชื่อมต่อครับตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับแจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า เนี่ยโดนตัดออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในด้านของแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้ความจุมาอยู่ที่ สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับรองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์นั่นเอง ซึ่งทั้งนี้นะครับทาง ZTE เขาไม่ได้การันตีมานะครับว่าจากศูนย์ถึงร้อยเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่นะน่าเสียดายนิดนึง มาดูในด้านของราคากันดีกว่านะครับโดยเจ้าตัวนี้เนี่ยก็เปิดตัวในประเทศจีนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งผมบอกได้เลยว่าราคาที่เปิดตัวออกมาครับบอกได้เลยว่าเราสามารถจับต้องได้อย่างแน่นอน โดยเจ้าตัว Axon สามสิบ ห้าจี นะครับเปิดตัวในประเทศจีนเนี่ยมีทั้งหมด สอง ความจุด้วยกันนะครับความจุเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นรุ่น แรม หก กิกครับ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาเนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็รุ่นท็อปสุดครับรุ่นแรม สิบสอง กิกรอม สองร้อยห้าสิบหก ราคาเนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่ง หมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทนั่นเองนะครับซึ่งผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเข้าไทยมานะครับผมบอกได้เลยว่าราคาเนี่ยมีการบวกเพิ่มอย่างแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับผมคาดการณ์ว่าราคาน่าจะอยู่ราวประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทไม่ก็ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทประมาณนี้เลยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องรอเวลาให้เปิดตัวในไทยนะครับเพราะว่าเจ้าตัว Axon 30 ตัวนี้มีรายชื่อผ่านกสทช.ไปที่เรียบร้อยแล้วรอเพียงแค่วันเปิดตัวแล้วก็วันวางจำหน่ายเท่านั้นเองนะครับใครที่อยากจะได้ลองใช้มือถือกล้องใต้จอสักเครื่องดูเนี่ยอาจจะเก็บเงินรออีกนิดนึงนะครับไม่นานเกินรอก็น่าจะเปิดตัวแล้วและแล้วถ้าเกิดว่ามีการอัปเดตราคาที่เปิดตัวในไทยยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานนะครับทิ้งลิงก์ข้อมูลต่างๆไว้ใต้ description แล้วใต้คอมเมนต์เลยนะครับและนี่เลยครับก็คือทั้งหมดของสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ ZTE Axon 30 5G คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นนี้ชอบหรือไม่สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลยและถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมครับอยากจะลองใช้มือถือที่มีกล้องใต้จอสักเครื่องนึงเนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เช่นกันนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมก็อยากจะลองใช้เหมือนกันนะฮะโอเคคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับคุณผู้ชมเนี่ยสามารถติดตามพวกเราได้ทุกๆช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram Twitter TikTok หรือจะเป็นเว็บไซต์ ZIXZESTER ดอท คอม ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผม Dream Up ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันทุกคนครับ See you again ละกัน.